จริงแล้วผมไม่อยากจดทะเบียนกับเธอหรอก เป็นเพราะอะไรเหรอ มันพูดยาก หลายเรื่องบอกไม่ถูก คือเขาชอบอาตามผมทุกวันทุกคืน งานการเขาก็ไม่ทำ มานั่งเฝ้าผมรำคาญสุดๆ ผมไม่อยากจดหรอก แต่จดก็จด อยากให้จดก็จดไป จะได้ตัดปัญหาเสียที ทั้งที่ฉันไม่เคยเปลี่ยนแปลงความรักและให้อภัยเธอเสมอ แบบนี้ก็มีเหรอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็สยองขวัญวันศุกร์นะครับ หรือว่า ทำตามน้องแนะนำมานะครับ อาทิตย์นี้จะเป็นคลิปอะไรไปดูก่อน โอเค ส่วนใหญ่จะเป็นนวลฉวีนะครับ analog horror นวลฉวี อืมช่องเพื่อนเก่า herester TV ครับ นวลฉวี แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับปริศนามือที่สาม ตาที่สามสี่มือที่สามกันเลยทีเดียว ก็แบบเขาเพิ่งทำออกมาเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารวนเก่าก่อน นวลฉวีนั่นเองไป กุศลผลบุญใดที่เคยสร้างไว้ในชาติภพนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศผลบุญนั้นแด่ผู้ล่วงลับทุกท่าน ซึ่งได้นำเรื่องราวมาเผยแพร่ในวิดีโอนี้ อันเป็นเครื่องเตือนใจแก่ปุถุชนรุ่นหลัง และรอดพ้น ให้รอดพ้นและปลอดภัยจากความรุนแรงทั้งปวง ตะลึง หญิงสาวมีฐานะเป็นศพพร้อมนาฬิกาหรู ศพหญิงลอยขึ้นอืดใต้สะพานนนทบุรี นางสาวนวลฉวี เพชรรุ่ง อย่าบอกว่าเรื่องจริงนะ อืม สิบสอง กันยายน สองห้าศูนย์สอง สะพานนนทบุรี
พบศพหญิงสาวรูปร่างท้วม
โอเค
ลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้กับท่าเรือวัดเฉลิมพระเกียรติ
อือหือ
สภาพศพขึ้นอืด มือพาดหน้าอก สวมนาฬิกาโอเมก้าเรือนทอง
โอเค
เสื้อแขนกุดสีฟ้ากระโปรงสีดำ
ถึงจะมาแบบแวบๆแต่ผมไม่กลับไปดูนะครับ
นิ้วนางข้างซ้ายสวมแหวนลงยาสละสรามเตชะ
อือหือ ผมคิดไปเองไหม หรือว่าหน้าเหมือนใคร หน้าเหมือนใครสักคนนี่แหละ น่าจะคิดไปเองเนี่ย ว่าเสียงอะไรอะ โอเค ผมเดาถูกมีคนมาบ้านผม หลอนนะเนี่ย เวลาดูคลิปนี้ทีไร สถานที่เกิดเหตุพบวัตถุพยานได้แก่เศษผ้ากระดุมและรอยเลือด
ผลการชันสูตร
อืม
นวลฉวีถูกละเมิดทางเพศ
โอเค ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ชายโครงซ้ายและขวาถูกแทง
อือหือ โดนจิ้มด้วย
เป็นแผลฉกรรจ์สามแผล
ทำให้เลือด
ส่งผลให้เลือดตกในจนเสียชีวิต
อันนี้น่าจะเลือดออกจนเสียชีวิตนะผมว่า อ่ามีบันทึกการสนทนาด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจและนางพยาบาลโรงพยาบาลยาสูบ เกี่ยวกับเบาะแสการเสียชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นนางพยาบาลจากโรงพยาบาลยาสูบ
อืม
ต้องการแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับข่าวที่เจ้าหน้าที่พบศพนางพยาบาล
อืม
สวมแหวนลงยาสลักนามสกุลรามเตชะ เธอชื่อนวลฉวี เป็นเพื่อนร่วมงานของดิฉันค่ะ
นวลฉวีเป็นพยาบาลด้วย
ครับ คุณพอจะแจ้งเพิ่มเติมให้กับทางเจ้าตำรวจได้ไหมครับ
อ่า
วันนี้ดิฉันและเพื่อนได้ไปดูศพที่โรงพยาบาลตำรวจตามประกาศข่าว พบว่าร่างนั้นเป็นนวลฉวีเพื่อนของเรา อย่างไรหากต้องการเบาะแสเพิ่มเติม สามารถเข้ามาได้ที่โรงพยาบาลยาสูบค่ะ
อือหือ
พวกเรายินดีให้ข้อมูลอย่างเต็มที่
โอเค
ขอบคุณครับ ยังไงทางเจ้าหน้าที่
อืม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 
เจ้าหน้าที่ขออนุญาตให้ข้อมูลทา
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วล่ะ เจ้าหน้าที่อะไรสักอย่างนะครับ
งโรงพยาบาลนะครับ หากพบนายแพทย์อาทิตย์ สุยานเศรษฐการ
อืม อ้าวอ้าวเอาเอา
เนื่องจากขณะนี้หมออาทิตย์เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมนี้
อ่าโอเค
ยังไงทางเจ้าหน้าที่ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยครับ
โอเค รู้สึกว่าจะ
รับทราบค่ะ
จะมีข้อมูลปกปิดค่อนข้างเยอะนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เอาแช่นานเลยทีนี้ โอเค อืม กองบัญชาการ ปราบปรามอาชญากรรม หมออาทิตย์เข้าสอบปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ อือหือ ผมชอบภาพนี้แฮะ แบบเรียวๆดี นั่นมือคนคุณ ไปโดนอะไรมา แผนควร เอ่อ แขนควรมาสิด้วยเหรอ เรากับยื้อยุดฉุดกระชากมาอย่างนั้น ผมทำคลอดคนไข้ผู้หญิงรายหนึ่ง หล่อนดิ้นระหว่างปากมดลูก ใกล้ เอ่อ ปากมดลูกเปิดใกล้คลอด จนผมต้องเข้าไปห้าม เลยได้แผลมาครับ ไม่ใช่แล้ว อืม แล้วแหวนของคุณสลักนามสกุล โอ้ มันอ่านลำบากมากนะครับ มีความเกี่ยวข้องอะไรกับคุณหรือเปล่าครับ อือหือ รามเดชะเป็นนามสกุลเก่าของผม และผู้ที่ผู้ตายที่เป็นศพ เอ่อ ศพจมน้ำ ตามประกาศคือภรรยาของผม เอ่อ ว่าเธอกับผมไม่อยู่ด้วยกันสักพักใหญ่แล้ว อืม อ่านลำบากนะ อันนี้อ่านลำบาก ด้วยความสัตย์จริงผมเพิ่งทราบข่าวว่าเธอเสียชีวิตแล้ว เดี๋ยว ไม่มีเฟรมหนึ่ง โอเค จังหวัดลำปางนะครับ หมออาทิตย์รับตำแหน่งแพทย์รถไฟหัวหน้าเขตสี่จังหวัดลำปางประจวบกับที่นวลฉวีและเพื่อนไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันที่จังหวัดลำปาง และนั่นทำให้เขาและนวลฉวีได้พบกัน อื้อหือภาพ น้ำมูกไหลแล้ว ผมยังไม่หายเลยนะครับเนี่ย ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเสียงแหบๆนวลฉวีล้มและพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลยาสูบเป็นเวลาหนึ่งเดือนเกิดอะไรขึ้น นวลฉวีแท้งลูกเดี๋ยวนะ ไปมีกันตอนไหน โอเคมันผ่านมาปีหนึ่งพอดี อ่านลำบากมาก ก่อนที่หมออาทิตย์จะเดินทางไปนั้นเขาถูกโรงพยาบาลส่งให้ไปฝึกประสบการณ์ณแผนกหูตาจมูกเป็นเวลารวมทั้งสิ้นหกเดือนพอตกเย็นหมออาทิตย์ก็ได้ไปเรียนภาษาเยอรมันเพื่อเตรียมตัวเองให้พร้อมกับการไปศึกษาต่อ อืม อืมฮึโอเคเป็นเหตุเป็นเหตุที่ทำให้ แยกจากกันนะครับส่งผลให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แย่ลงไปแบบทวีคูณ อือฮึสิบเอ็ดมีนาคมหมออาทิตย์จดทะเบียนสมรสกับนวลฉวีเพชรรุ่งณอำเภอยานาวาในขณะนั้นแสดงว่าตอนนี้เปลี่ยน โอ้โหแล้วเพลง นี่นะหน้าหน้าหมออาทิตย์ใช่ไหมเนี่ย ที่จริงแล้วผมไม่อยากจดทะเบียนกับเธอหรอกเป็นเพราะอะไรเหรอมันพูดยากหลายเรื่องบอกไม่ถูกคือเขาชอบอ่าตามผมทุกวันทุกคืน งานการเขาก็ไม่ทำ มานั่งเฝ้าผมรำคาญสุดๆผมไม่อยากจดหรอกแต่จดก็จด อยากให้จดก็จดไป จะได้ตัดปัญหาเสียทีหมออาทิตย์กล่าว
รักเธอ รักเธอด้วยความไว้วัน
โอเคต้องตามไม่กระพริบ เขาย่อมเปรียบเทียบ ความ ความว่ายามรัก แต่น้ำผักต้มขมชมว่าหวานคั้นรักจางหางเหินไปเนิ่นนานแต่น้ำตาลว่าเปรี้ยวไม่เหลียวแลอือฮึ
ว่าสักวัน ฉันคง
ขณะที่นวลฉวีถึงแม้จะได้จดทะเบียนสมรสแต่ก็ไม่ได้แต่งงานกับหมออาทิตย์ อีกทั้งหมออาทิตย์ยังไม่สนใจเธอเหมือนแต่ก่อน
ถูกทอดทิ้ง
แง่ละ ผู้ชายนะครับ อาจจะมีบางโมเมนต์ที่ไม่ชอบให้คนมาตรงมาตื้ออะไรแบบนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ มาเฝ้ามากเกินไปอะไรนะครับ เธอหวังที่จะมัดใจหมออาทิตย์ด้วยการบอกที่บ้านว่าเธอกับหมออาทิตย์จะแต่งงานกันพร้อมเชิญครอบครัวหมอมาทานอาข้าวที่บ้าน
ก็ไป จากฉันจริง เธอทอด
เออโอเค นี่ไงล่ะ
อะไร
ตะกี้ผมอ่านไม่ทัน
อยู่กับความรัก
อือฮึ คาดว่าด้วยปัญหาสะสมและเรื่องการจดทะเบียนสมรสซ้อน เดี๋ยวนะ พ่อใหญ่อาทิตย์จดไว้แล้วเหรอ ซึ่งเป็นชนวนเหตุทำให้หมออาทิตย์ตัดสินใจวางวางแผน อ่าฆ่าภรรยาของตน หวังว่าจะกำจัดไปให้พ้นทาง
มีปีก ขอบิน ได้เหมือนนก
บันทึกนวลฉวี ทูลหัวไม่ได้รักฉันจริงเหมือนแรกรักหลงผิดจากคำยุยง ว่าเมียของทูลหัวเป็นคนเลว มีประวัติเลวๆ ไม่เหมาะสมที่จะเป็นเมียจึงหาทางเลิกร้าง หมอทำทารุณเมีย ไม่ได้นึกฝันต้องประสบอย่างนี้ จนหน้าตาศีรษะบวมเลือดออกดั้งจมูกหัก ก็ยังไม่ยอมหยุดทรมาน แล้วเธอก็ปล่อยปละละเลย ทั้งที่ฉันไม่เคยเปลี่ยนแปลงความรักและให้อภัยเธอเสมอ เฮ้ยเฮ้ย แบบนี้ก็มีเหรอ ไม่คิดว่าจะมีจำ มีเฉยเลย มีเฉยเลย
ฉันจะบิน
โอเค
มาตาย
หมอที่ตัดสินใจวางแผนจ้างวานฆ่านวลฉวี โดยหลอกให้ไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่ย่าน บางบางบำรู บางบำรุด้วยกัน แล้วจึงหาจังหวะโปะยาสลบ โอเค อืม
ยอดรัก
โอเค หลังจากนั้นฆาตกรก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อฆ่า และก็ล่วงละเมิดทางเพศ ส่วนหมออาทิตย์เป็นผู้นำศพไปทิ้งลงแม่น้ำที่สะพาน โอเค อย่าจำนะ เริ่มโหดแล้วว่ะ ผมรู้แล้วทำไมน้องอยากให้ผมดู มัน มันน่าจะเป็นหนังเป็นละครมาก่อน ผมว่า ใครรู้คอมเมนต์นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ อาทิตย์ยอมตายโดยไม่ถวายฎีกา อือฮึ แล้วพ่อใหญ่หมออาทิตย์นะครับ ก็ถูกประหารในวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี ศูนย์สาม ต่อมามีพระราชทานอภัยโทอภัยโทษให้กับหมออาทิตย์ เอ่อ เหลือแค่จำคุกตลอดชีวิต ประกอบกับที่คุณหมอนะครับ ทำความดีในเรือนจำ อืม จึงติดคุกอยู่ได้ไม่เพียงกี่ปีเดียว อย่าบอกว่าจะออกมา อืม ด้วยเส้นสายของครอบครัวนะครับและด้วยความประพฤติที่ดีหมออาทิตย์จึงโทษในเรือนจำเพียงปีเศษและได้ออกจากเรือนจำในปีต่อมา หลังจากออกมาใช้ชีวิต นอกเรือนจำ จำได้ไม่นานหมออาทิตย์ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตทิ้งไว้เพียงตำนานหมอฆ่าเมีย ที่เป็นที่พูดถึงในยุคปัจจุบันในยุคสมัยจนถึงปัจจุบัน เรื่องจริงหรือเปล่า หรือเปล่า โอเค อ่านไม่ออกนะครับ ฟอนต์เล็กมากแต่รู้ว่านี่นี่น่าจะเป็นหลักฐาน โอเคไม่มีวันเฟรมเลยแฮะแต่มี jump scare อะ อืม หมอฆ่าเมียทำไม ใช่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงที่เขาอาจจะไปทำละครหรือภาพยนตร์เนี่ยใครรู้ก็คอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวถ้างั้นผมขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนเนี่ย น่าจะไม่รอดเนี่ยเสียงผมไปหมดแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้าบายสวัสดีครับเย้